O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance. เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขตสามค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ วี ที อาร์ ความยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขตสาม ผ่านทางช่องทางไลน์ของคุณพฤทธิ์ทองทัพ คุณมนทามาลิทอง คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณณัฐนรีนันท์เทพวงศ์ และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ เอส พี บี สาม Fresh New Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวเที่ยงจากสุพรรณสามวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปพบกับโรงเรียนอนุบาลด่านช้างกันอีกครั้งค่ะ ว่าเขาจะมีวิธีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ภาษาอังกฤษกันอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันค่ะ
Sister's birthday. Now her age is fifteen years old. Today is not hot, so I think I will go out to have fresh air. This question is so difficult. I don't know the answer.
โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการจัดการเรียนการสอน สอง แผนการเรียน คือห้องเรียนปกติ และห้องเรียน Mini English Program การดำเนินงานของโรงเรียนอนุบาลด่านช้างในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการนำของ ดอกเตอร์อนุชา เงินแพทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการทั้ง สาม ท่าน ได้มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ด้วยการนำ ไฟว์ เอช Performance Model ของ ดอกเตอร์อำนาจ เหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขต สาม เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คือ High Performance Student เอช พี หนึ่ง ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสูง ซึ่งมีการนำนโยบายสู่การปฏิบัติในการดำเนินงานการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาอังกฤษ ทางโรงเรียนอนุบาลด่านช้างได้มีการจัดทำสมุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คำ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ได้กำหนด และให้นักเรียนนำไปฝึกท่อง ฝึกแต่งประโยค และนำมาใช้เป็นสื่อการสอนในชั้นเรียน นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลด่านช้างยังได้มีการปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นการให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์ง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน มีการทบทวนคำศัพท์ในชั่วโมงเรียน โดยบูรณาการกับรายวิชาอื่นๆ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จะเน้นการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ซึ่งคุณครูได้มีการเตรียมสื่อการสอน แผ่นชาร์ตเทียบเสียงสระพยัญชนะ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก เน้นการท่องคำศัพท์และเขียนคำศัพท์ และการใช้ Dictionary ในการเปิดหาความหมายของคำ เน้นให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ แปลความหมายจากเรื่องที่อ่าน พร้อมทั้งให้นักเรียนสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ
โครงการยกระดับภาษาอังกฤษของโรงเรียนอนุบาลด่านช้างนั้น เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะโรงเรียนเรามีการเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตร Mini English Program นะครับ เราก็พัฒนานักเรียนเราให้เป็นผู้ที่มีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษ ในปัจจุบันนะครับ เรามีการจัดทำคลังคำศัพท์นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน ฝึกท่องตามความยากง่ายของแต่ละระดับชั้น ผลก็ปรากฏว่านักเรียนเรามีทักษะการฟัง การพูด การอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้น
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมข่าวสารดีๆจากรายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสามของเรา ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.